ถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Power Ranger Talk Talk ได้นะครับ สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมสแตม Power Ranger Talk Talk นะผมกับการอัปเดตข่าวสารในวงการ Power Ranger เพื่อนๆทราบกันนะครับในวันนี้เนี่ยจะมาแจ้งข่าวดีเพื่อนๆทราบนะฮะว่าคนไหนที่ตามเก็บ Power Ranger Lightning Collection อยู่เนี่ย เราอาจจะ ฝันเป็นจริงนะฮะเพราะว่า ปีนี้เนี่ย Hasbro ออก Power Ranger ตัวที่ขาดไปของแต่ละขบวนการมาเติมให้เราแล้วนะครับอย่างที่รู้กันนะฮะว่าผ่านๆมาเนี่ยเขาก็พยายามจะเติมเข้ามาแล้วแหละ แต่ปีนี้เนี่ยได้มาอีก 2 ขบวนการนะฮะนั่นก็คือ Power Ranger Lost Galaxy แล้วก็ Power Ranger SPD นั่นเองนะครับ เริ่มกันที่ตัวแรกนะฮะจะเป็น Yellow Galaxy Ranger หรือว่ามายานั่นเองนะครับ มาในแพ็คกล่องกระดาษปกติของเขานะฮะพร้อมกับดาบ ไอ้มีสั้นนะครับผม แล้วก็มี ไอ้ Quasar Ranger ที่ Lancer นะฮะที่เป็นเหมือนปืนใหญ่ นะครับผม แต่ว่าอันนี้แปลกนะฮะตรงที่ว่าเขาไม่มี Quasar Saber ที่เป็นดาบประจำตัวอันยาวๆอ่ะแล้วก็Tran Dagger ที่เป็นแบบเหมือนเขี้ยวคู่นะฮะของแต่ละคนอะไรเงี้ยไม่ออกมาให้นะฮะซึ่ง มันแปลกตรงที่ว่า3สีก่อนหน้านี้มีนะฮะจะเป็นblue green แล้วก็ pink เนี่ย ที่พูดมาเนี่ยมีครบทุกอันนะครับผมแต่ว่าจะไม่มี Launcher แต่ว่าตัวนี้มี Launcher ซึ่งมันจะไปคล้ายกับตัวของ Red นะฮะเพราะว่า Red ไอ้ Galaxy Red Ranger เนี่ย แพ็คกล่องเดี่ยวของเขาอ่ะก็ไม่มี Saber มาให้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าทำไม Quasar Saber เนี่ยเขาไม่แถมมานะฮะแต่เอาไปแถมเอาไว้ในแพ็คคู่ที่มาพร้อมกับ Psycho Red Ranger นะครับผมแต่ว่าแพ็คคู่อ่ะก็ไม่มี Lancer อีกนะฮะก็เรียกว่า มั่วตัวเละเทะกันเลยนะฮะสำหรับคนที่เก็บ ขบวนการ Lost Galaxy เนี่ย น่าจะต้องเก็บทุกกล่องที่มันออกมาถ้าเกิดคุณอยากจะได้ของครบๆนะถ้าเกิดคุณอยากได้แค่ตัว Ranger เนี่ยก็ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียส เก็บแพ็คคู่แล้วก็แพ็คเดี่ยวของแต่ละอันก็ได้นะผม Red ไม่ต้องไปซื้อแพ็คเดี่ยวก็ได้ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องบาซูก้านะเพราะว่ากล่องอื่นก็ไม่มีบาซูก้าให้นะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับ แล้วก็ทางไออเมริกาเนี่ยเขาเปิด pre ไปแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดคนไหนเนี่ยรู้จักเพื่อนที่อยู่ที่มาเลเซียนะฮะฝากเพื่อนที่มาเลเซียซีก็ได้นะเพราะว่าผมไปเปิดเช็คข้อมูลมาแล้วมาเลเซียเขาเล่นกันแล้วนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอเมริกาเพิ่งเปิดแต่ มาเลเล่นแล้วอ่ะร้านค้าปลีกเขาได้เล่นก่อนอีกแล้วเป็นเรื่องที่แบบ เมื่อไหร่ Hasbro เขาจะแก้ปัญหานี้สักทีนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าฝั่งอเมริกาเขาก็บ่นกันตลอดนะฮะว่าของเล่นที่ออกมาทำไมฝั่งเอเชียมันได้เล่นก่อนทุกทีเลยวะ ประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของคนที่2นะฮะจะเป็น Power Ranger SPD Yellow Ranger นั่นเองนะครับ หรือว่า C Delgado นั่นเองนะฮะ ก็ออกมาครบแล้วนะครับผมสำหรับตัวหลักๆของไอ SPD นะ ก็จะมีทุกสีเนาะ6 5 สี รวมตัว Omega Ranger เป็น 6 แล้วก็มี Deka Master เป็น 7 แล้วก็มี A Squad ออกมาครบแล้วอีก 5 คนด้วยนะฮะ ถ้าเกิดถามผมจริงๆนะ SPD เนี่ยเป็นตัวละครที่ออกมาเยอะพอๆกับ Mighty Morphin Power Ranger เลยนะ เพราะว่าตัวละครเสริมมันเอามาใส่ไว้ด้วยอะอย่าง A Squad ซึ่งไม่เคยคิดว่าจะออกก็ออกจนครบพร้อมกันแบบ เกือบจะตุ้มเดียวเลยนะฮะ แล้วก็แปลกดีเหมือนกันนะครับผม ถ้าให้เดาอนาคตอาจจะมีเคสนะฮะ และอาจจะมี Orange Ranger ที่อยู่ในความฝัน ที่เป็นชุดคล้ายๆกับ In Space ที่ใส่ชุดกับ Deka Ranger ก็เป็นได้นะครับผม ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะฮะว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะออกอีก 2 ตัวหรือเปล่านะครับผม ก็มารอติดตามกันได้นะครับผมวันนี้ข่าวสารอัปเดตก็จะหมดแล้วนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.